พูดหน่อยไหม พูดถึงแบบ
โอเค
international fan แบบเชิญชวนให้มา support
ได้
วีณาพูดถึงงานวันนี้เลยค่ะ
ก็วันนี้เป็น V Universe นะคะ งานแฟนมีตแรกนะคะของวีณาในปี สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
ก็มารวบรวมกำลังของแฟนคลับนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้วีณาก็ได้รับความรักเยอะมากๆเลยก็พร้อมสำหรับการเข้ากองนะคะ
อืม ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์เกินร้อยหรือเปล่าคะ
เกินร้อยแน่นอนค่ะ คือพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกๆวันก็ฝึกอยู่ตลอด แล้วก็ฝึกเดิน ฝึกเรียนพูดนะคะ แล้วก็เพื่อให้ถึงเวลาจริงๆเนี่ยเราสามารถหยิบมาใช้ได้ตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้สึกตื่นเต้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันค่ะ
เอออยากให้เล่าความรู้สึกของงานวันนี้หน่อยครับ ได้เจอแฟนคลับแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากๆงานวันนี้นะคะ แฟนมีตแรกของวีณาก็ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ แฟนคลับน่ารักมากๆ แล้วก็เอ่อ support ให้กำลังใจวีณาเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังใจวีณาเนี่ยโอ้โหเต็มจนล้นออกมาเกินแล้วพร้อมสำหรับการเข้ากองที่กำลังจะมาถึงอะค่ะ
อืมหลายคนบอกว่า โอ้โห ปีนี้คือ full option มากวีณาคือแบบมาเต็มมากเต็ม max อันนี้อยากพูดอะไรไหมกับคนที่แบบกำลังชื่นชมหนูอยู่
ค่ะก็วีณาเตรียมตัวอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะมาประกวด Miss Universe Thailand แล้ววีณาหวังว่าปีนี้วีณาจะได้ represent Thailand เพื่อที่จะนำพาประเทศไทยเปิดประตูนะคะ เข้ารอบลึกๆในเวที Miss Universe อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ะแล้วพูดถึงกลยุทธ์ของหนูหน่อยค่ะ ว่าในเข้ากองเนี่ยทางทีมหรือตัววีณาเองเนี่ยมีวางแผนอะไรไว้บ้างคะ
บอกไปใบ้ก็ได้นะคะ
อ
เนาะ
จริ่งๆกลยุทธ์ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ
า
จริงๆทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำทุกกิจกรรมให้เต็มที่ แล้วก็รู้ตัวเองว่าตอนไหนเนี่ยถ้าเรารู้สึกไม่ไหวเนี่ยก็ต้องรีบแล้วดูว่าจะทำยังไงให้เราแบบ fresh อยู่ตลอดเวลา อาจจะกินอาหารให้ถูกต้อง ทานวิตามินเยอะๆ เนี่ยแหละค่ะ คือเต็มที่กับทุกวันนี้เป็น strategy ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
อืมโอเคอ่ะอยากฝากอะไรถึงแฟนนางงามบ้างคะ
ก็ขอบคุณแฟนนางงามนะคะที่เชียร์วีณานะคะมาในตลอดระยะเวลา หก ปีของการประกวดนางงามนะคะ วีณาจะทำเต็มที่ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็วีณาคาดหวังค่ะว่าครั้งนี้วีณาจะนำมงกุฎนะคะมาให้ชาวด้อมนาวี แล้วก็หวังว่าจะเปิดประตูเข้าสู่ Miss Universe ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้วีณาไปคว้ามง Miss Universe Thailand ปีนี้ด้วยค่ะ
โอเคเอาอะไรอีกไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Something to international fan.
เออ
Hello all the international fans from Miss Universe Thailand and Miss Universe. I'm doing my best to compete in Miss Universe Thailand and I hope to get all of your love and support from me. I hope to get the crown from Miss Universe Thailand this year and see you soon in El Salvador.
Yeah. โอเค บ๊ายบาย